ตรงนี้เป็นยังไงนะครับเรื่องของกระบวนการหรือว่าของจริงที่คุณหญิงหมอรอเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคืออะไร
เอ่อคดีเนี้ย มันเป็นการตายในความรับผิดชอบเจ้าพนักงาน
ครับ
อ่าแล้วเท่าที่ทราบเนี่ย มีการอ้างว่ามีการตัดผ้าเพื่อช่วยชีวิต
ครับ
ถูกไหมคะเอ่อเราก็ไม่รู้ว่าใครบ้าง ที่เข้าไปณจุดพบศพ
อืม
นะคะหมายความว่าเอ่อตอนที่ที่ที่อยู่ในห้องขังอะค่ะ
ครับ
แล้วก็คนที่เข้าไปเป็นคุณหมอไหม แล้วคุณหมอได้ดูไหมว่าเอ่อเวลาตายมันเท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะคะถ้าเวลาตายมันมันสองชั่วโมง
ครับ
สามชั่วโมงมาแล้ว แล้วเพิ่งจะตามอย่างนี้มันก็ผิดปกติถูกไหมคะ
อืม
เพราะนั้นการตรวจสอบณจุดที่พบศพก็เป็นเรื่องใหญ่ค่ะเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะคะแล้วก็จะต้องให้คนนอกเข้ามา เอ่อเพื่อที่จะมาตรวจสอบแต่เท่าที่ทราบฟังจากญาติเนี่ยก็คือผ้าเนี่ยส่งไปพิสูจน์หลักฐาน อ่าแล้วในขณะที่หมอที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ผ่าศพแล้วไม่ดูผ้า
อ๋อ
เราจะตอบว่าผ้ากับรอยเข้ากันได้ไหมต้องระวังมากในการพูด
ครับ
เพราะนั้นนั่นก็เป็นที่เกิดเหตุใช่ไหมคะซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีคนไปวัดไปดูว่าผูกยังไง รอยจะเป็นอย่างไรอันที่สองก็เป็นท่อนของการชันสูตรศพค่ะ
ครับ
ซึ่งการชันสูตรศพเนี่ยต้องทำให้ญาติคนตายเข้าใจก่อนว่าการกดรัดที่คอเนี่ยมีสามรูปแบบ แตกต่างกันยังไงดูอะไรแต่ฟังจากการแถลงเมื่อวานแล้วฟังจากตัวญาติคือภรรยาที่มาคุยด้วย แกก็ไม่ไม่รับไม่ได้รับรู้ว่ารอยมันเป็นยังไงมันเฉียงขึ้นอยู่ในแนวระดับอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่อง
อืม
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อที่จะให้ญาติเขาได้รู้ว่าอ๋อมันเข้ากับการแขวนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นส่วนที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการชันสูตรศพที่ที่จำเป็นที่จะต้องให้เขาได้รับรู้จนสิ้นสงสัยค่ะ
ครับ ครับตรงนี้ขออนุญาตกลับไปที่อาจารย์คุณหญิงก็คือคือเน้นตลอดว่าพอมีการเสียชีวิตหรือมีการเกิดเหตุขึ้นมันต้องมีการเก็บหลักฐานมีการต้องมีการเก็บข้อมูลโดยเร็วที่สุดโดยกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่น่าเชื่อถือได้ตรงนี้ดูเหมือนว่าเราคุยกันทีไรหรือคุณหญิงให้สัมภาษณ์มันก็มีประเด็นว่ายังทำไม่ได้ทุกทีไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอ่ออย่างกรณีนี้มันจะไม่ค่อยเหมือนทั่วไปนะมันเป็นการเสียชีวิตในเรือนจำใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเอ่อตัวผู้คุมก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าไป เขาไม่อนุญาต แล้วจะมีใครอ่ะที่เก็บสภาพศพ แล้วอ้างว่าไปเอาเอาตัวออกมาช่วยชีวิต
อืม ครับ
นี่พอไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ทำอะไรไว้เนี่ยข้อเสียหายความเสียหายมันจะเยอะค่ะก็คือหมายความว่าคนอื่นก็จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้แต่อัยการก็คงไม่รู้เพราะว่าคนที่จะบอกได้ว่าเป็นอะไรต้องเป็นหมอค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเพราะนั้นมันต่างจากกรณีอื่นเพราะว่ามันเข้าไปณจุดเกิดเหตุ ไม่ได้ทันเวลาแล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนย้ายแล้วอยู่พอสมควรค่ะ
ครับ
ท่านอัยการอาจจะรู้แบบไม่รู้นะคะว่าเขาย้ายแบบไม่รู้อันนี้ค่ะ
ฮะ เอ่อเรื่องของการชันสูตรนะครับตอนแรกไปชันสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็มีผลออกมาทางรองผอ.ก็บอกว่าดูจากผลการชันสูตรแล้วมันเข้ากันได้กับเหตุการณ์ว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายดูจากรอยผ้าแล้วก็รอยแผลแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ก็มีการบอกว่าอยากจะทำรอบสองเพื่อความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นตรงนี้มองว่ายังไงครับความน่าจะถือหรือว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ยกระบวนการที่ทำโดยเขาบอกเอ๊ะอยู่ภายใต้กระทรวงเดียวกันมันจะโปร่งใสปลอดภัยไหมตรงนี้คุณหญิงหมอมองว่ายังไงบ้าง
ค่ะ เอ่อเป็นสิ่งที่คิดได้ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเราสามารถอ่านคือเข้าใจไอ้โปรโตคอลของมินนิโซตานะคะ มันจะเน้นเลยค่ะว่าบุคลากรโดยเฉพาะหมอเนี่ยค่ะ จะต้องทำเพื่อคนตายเพื่อความยุติธรรมเพื่อญาติเพื่อ public ไม่ให้ไม่ให้ถูกครอบงำโดยตำรวจหรือหน่วยงานที่จ้าง ทีนี้ตรงนี้มันไม่สามารถประกันได้
ครับ
แล้วก็สำหรับคดีนี้เนี่ยถ้าเราฟังจากการอธิบายอะค่ะ แล้วก็ฟังจากภรรยาที่เขามาเล่าให้ฟังเมื่อเช้าอะค่ะ
ครับ
เหมือนเขาก็ไม่เข้าใจหมายความว่าคุณหมอคงไม่ได้อธิบาย จนทำให้เขาสิ้นสงสัยว่าอ๋อรอยที่เห็นเป็นรอยในแนวระดับหรือรอยแนวแนวเฉียง
อืม
มีลักษณะบ่งบอกไหมว่าขาดอากาศจากลิ้นถูกกด เส้นเลือดดำถูกกดเขาไม่รู้เรื่องเลยแสดงว่าข้อมูลไม่ชัดให้เขาแต่ไม่ได้แปลว่าผิดนะคะ
ครับ ครับครับ
ที่ผ่านมาที่เข้ามาขอผ่าศพครั้งที่สองส่วนใหญ่คือไม่สามารถได้ข้อมูลในการผ่าครั้งที่แรกครั้งครั้งที่แรกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
เพราะนั้นก็เป็นธรรมดาที่เขาต้องอยากได้ความชัดเจนค่ะจากอีกหน่วยค่ะ
ครับอันนี้ผมยังไม่เห็นนะครับคุณหญิงครับถ้าเกิดว่าผลการชันสูตรครั้งที่สองตรงกันหรือว่าไม่ได้มีข้อขัดแย้งอย่างมีนัยสำคัญกับครั้งแรกเรื่องนี้น่าจะเข้าใจแบบตรงกันแบบจบได้เลยไหมว่าอันนี้เป็นการฆ่าตัวตายจริงๆหรือว่ามันอาจจะมีการสืบอย่างอื่นนอกจากนิติวิทยาศาสตร์ที่จะนำไปสู่ผลสรุปอย่างอื่นได้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
ยังคงต้องรอ ผ้าค่ะ
ครับ
นะคะการตรวจผ้าแล้วก็การจำลองที่เกิดเหตุว่าเป็นไปได้ไหมที่จะผูกเองอะไรประมาณนั้นแต่ว่าที่ไม่จบแน่ๆก็คือมันจะมีบาดแผลเพราะว่าผู้ตายได้มีปัญหาใช่ไหมคะหมายว่าถูกถูกผู้คุมทำร้าย
ครับ
อันนี้ก็ต้องตอบให้ได้ค่ะ ต้องตอบให้ได้ว่าในสภาพศพเนี่ยคุณหมอได้ดูละเอียดไหมแล้วมีอะไรบ้างค่ะ
ครับ การทำร้ายร่างกายนี่มันสามารถตรวจแบบคงค้างได้นานมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าการบาดเจ็บครั้งที่แล้วจะรุนแรงแค่ไหน นะคะซึ่งถ้าการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทั้งตัวก็จะตอบได้ว่า
ครับ
ไม่มีกระดูกหักเลยสักที่หนึ่งอะไรประมาณนี้หรือมี นะคะก็มันก็เป็นส่วนที่คุณหมอจะต้องอธิบายค่ะ
ครับแบบนี้ถ้าเกิดดูในแง่อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ดรน้ำแท้บอกว่าจะมีทั้งเรื่องของการอุ้มหายกับการทรมานด้วยถ้าถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องของบาดแผลไม่ว่าจะนานจะสั้นแต่ถ้ามันมีจริงๆแล้วตรวจสอบเจอมันอาจจะไปเข้าหรือว่าอาจจะไปเรื่องของการทรมานการก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายจิตใจแบบนี้ได้ไหมครับคุณหญิงครับ
ฟังจากแค่ที่ญาติพูดนะคะ
ครับ
ที่ไม่ตรงกับทาง เรือนจำอะค่ะ เราก็ต้องให้ความเป็นธรรม ที่ญาติบอกว่าเหมือนถูกขังเดี่ยวขังแยก
ครับ
แล้วก็มีการถูกเรียกมาเจรจา เอ่อเพื่อที่จะต่อต่อรองกันว่าไม่ฟ้องไม่อะไรประมาณนี้
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็คือทรมานซ้อมทรมานกันนะ
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะนั้นสิ่งนี้มันเข้าอยู่แล้วค่ะแต่ว่าได้คุยกับอาจารย์น้ำแท้ดรน้ำแท้ไปแล้วว่า กระทรวงยุติธรรมรับปากว่าจะไปทำแนวทาง หลังจากที่พรบอันนี้ออก ซึ่งแนวทางถ้าเราได้อ่านจากของมินเนโซตาเนี่ยมันจะเขียนเลยค่ะว่า กระบวนการสืบสวนสอบสวนจะต้องกระทำโดยเจ้าหน้าที่ที่เป็นอิสระ
อืม
ทำอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ทันทีอะไรประมาณนี้ซึ่งมันยังไม่มีไงคะ
ครับ ครับ
มันยังเป็นราชทัณฑ์ตอบเองค่ะ
ครับได้งั้นอันนี้ก็ตั้งไว้เป็นโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับคุณหญิงครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ